อยากให้ลูกเป็นคนดี อยากให้สามีเป็นคนดีอยากให้ภรรยาเป็นคนดีทำยังไงสอนกุศลกรรมบทสิบเขา สอนให้เขาปฏิบัติทางกายวาจาและใจอย่าไปเชื่อหมอดูร่างทรงว่าจะสามารถสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือดลบันดาลให้คนนี้เป็นคนดีได้ ถ้าแค่เขียนชื่อใส่กระดาษวันเดือนปีเกิดแล้วไปเอาไปทำให้เขาเป็นคนดีได้อย่างนี้ใครมันก็เป็นคนดีได้หมดแค่จดชื่อลงกระดาษอย่างนั้นเหรอสุดท้ายแล้วมันต้องไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการลงมือกระทำเมื่อเป็นคนชั่วเอาคำสอนที่เป็นคุณงามความดี เอาคำสอนที่เป็นคุณงามความดีไปบอกสอนแก่เขา เมื่อบอกสอนคุณงามความดีนั้นแก่เขาเขาเกิดความละอายชั่วกลัวบาป เมื่อเขาเกิดความละอายชั่วกลัวบาปเขาจะเดินออกจากความชั่วหยาบนั้นได้ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจไม่มีใครสอนเขาไงเราก็สอนเขาไม่เป็น มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยไม่เข้าใจว่าความดีเรียกว่าอะไรความชั่วเรียกว่าอะไร บางคนมันไม่รู้จริงๆนะมันทำไปตามอำนาจแห่งความเพลินหรือทำไปตามกระแสสังคมก็คิดว่าทำได้ใครๆก็ทำกันก็เลยคิดว่าถูกแต่ความเป็นจริงถ้าเราเอาคุณธรรมจริยธรรมอย่างกุศลกรรมหมดสิทธิ์ไปบอกสอนเขา กายสามอย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายสามอย่างคือละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม วาจาสี่อย่างละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการพูดยุยงให้ชาวบ้านแตกกันละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ สามอย่างทางใจละเว้นจากการโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์กับบุคคลอื่นละเว้นจากการพยาบาทอาฆาตมาตร้ายละเว้นจากความเห็นผิดจากหลักสัจจะของโลกใครทำสิบอย่างนี้ได้หรือสอนสิบอย่างนี้แก่ใครหวังใจได้เลยว่าคนนั้นจะเป็นคนดีขึ้นกว่าเดิมเพราะอะไรเรากำลังสอนวิธีการทำดีแก่เขา ดังนั้นไม่ต้องไปบอกว่าเยอะใหญ่เขาเป็นคนดี ไม่ต้องไปเขียนไปทำพิธีเขาดีไม่ได้หรอกเพราะอะไร มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการดลบันดาล แต่มันจะเกิดคุณงามความดีด้วยการอะไรการสอน พระพุทธเจ้าสอนธรรมะนี้ให้คนเชื่อให้คนเข้าใจตามหลักคำสอนของพระองค์ได้เพราะอะไรเพราะว่าการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์อูทำไมอันนี้มันอู้ ด้วยการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์พระองค์ทรงทำให้ธรรมวินัยนี้เนี่ยเจริญรุ่งเรืองได้ตามหลักคำสอนของพระองค์แล้วสามารถตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ในปัจจุบันทำให้คนเนี่ยเป็นคนดีได้อย่างองคุลิมาเนี่ยฆ่าคนตายตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพเขากลับตัวมาเป็นคนดีได้โดยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ก็เพราะการได้ยินได้ฟังว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรเป็นความดีอะไรเป็นความชั่วองคุลิมานยอมรับความชั่วของตัวเองแล้วเดินออกจากความชั่วนั้นก้าวเข้าสู่คุณงามความดีตามหลักคำสอนของพระศาสดาจนองคุลิมานสามารถเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเดินสู่ความพ้นทุกข์ด้วยการบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ องคุลิมานเลยกลับมาเป็นคนดีได้ในปัจจุบันเพราะอะไรการได้ยินได้ฟังธรรมะของพระองค์ ดังนั้นเราต้องให้เขาได้ยินได้ฟังธรรมเป็นประจำทุกวันจนนอนเนื่องในสันดานแล้วเปลี่ยนแปลงการกระทำทางกายวาจาใจของเขาให้ได้ ถ้าเปลี่ยนได้นั่นแหละเขาจะเป็นคนดี ดังนั้นอยากให้เขาเป็นคนดีสร้างเหตุปัจจัยให้เขาดีเขาจะดีได้ไม่ใช่ไปอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลช่วยไม่ได้ลูกเราจะยังคงชั่วต่อไปเพราะอะไรเราไม่สอนเขาให้เขาเป็นคนดี ดังนั้นเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดใหม่นะ
อยากรู้ว่าทำไมพ่อแม่ถึงรักลูกไม่เท่ากัน
ปัญหามันไม่ใช่พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน ปัญหาคือเราต้องการความรักมากกว่าคนอื่นเขา เราต้องการ คือคนเป็นพ่อเป็นแม่คนหรือแม้แต่เรา มันไม่มีใครรักทุกคนเท่ากัน ลองถามตัวเองถ้าเรามีลูกสองคนเรารักลูกสองคนเท่ากันไหม ไม่มีทางมันจะมีลูกคนโปรดเสมอ มันอยู่ที่เขาทำดีหรือไม่ดีกับเรา หรือบางคนเนี่ยเป็นห่วงมาก ลูกยิ่งเลวทรามต่ำช้าเท่าไหร่ยิ่งรักมันมากเท่านั้นเพราะอะไรเป็นห่วงมันไง มันมีห่วงคล้องคออยู่ไง บางคนเอาตัวรอดแล้วแต่รักไหมรักแต่อาจจะไม่ได้ใส่ใจมากไงเพราะอะไรมันไม่น่าเป็นห่วง แต่คนเป็นลูกมันเห็นในใจแม่มันไหมเห็นในใจพ่อมันไหมมันไม่เห็นว่าเขาคิดอะไร มันเห็นแค่อะไรการกระทำภายนอก บางทีเนี่ยเรายืนได้ด้วยตัวเองสมมติเราเป็นลูกคนโตกับมีน้องคนเล็กเราเนี่ยยืนด้วยตัวเองประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยคำถามคือพ่อแม่ต้องใส่ใจเราไหมมันไม่จำเป็นแต่ลูกอีกคนนึงทำอะไรไม่เป็นโลกเป็นพายเลยพ่อแม่จะใส่ใจคนนี้มากกว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะกลับมาที่อะไรทำไมพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันมันจะเท่าได้ยังไงในเมื่อบริบทของแต่ละคนมันต่างกัน อาจารย์ถามว่าถ้าลูกเราเกิดมาพิการคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งสมบูรณ์แบบเราจะให้ความสำคัญกับใครมากกว่ากัน ต้องคนพิการเพราะอะไรมันดูแลตัวเองไม่ได้ไง แล้วมันจะบอกว่ารักเท่ากันได้ยังไงมันไม่มีใครรักเท่ากันแต่การให้แต่ละอย่างเนี่ยมันอาจจะเท่ากันตามบริบทของเหตุปัจจัย ดังนั้นเราอย่าไปสนใจที่เขารักมากไม่มากเท่ากันหรือไม่เท่ากันสิ่งที่เราควรกลับมาสนใจคือตัวเราเองอะรู้จักพอประมาณในการได้รับความรักนั้นไหม อาจารย์จะบอกให้ต่อให้พ่อแม่เนี่ยหันกลับมาใส่ใจเราอย่างมากขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราโลภอยากได้ความรักจากพ่อแม่เพียงคนเดียวมันจะไม่มีคำว่าเท่ากัน ไม่มีเพราะถ้าเขามาใส่ใจเรามากเกินไป ไอ้น้องก็จะอิจฉาเราถ้าใส่ใจแบบพอดีพอดีเราก็จะรู้สึกว่าเรายังได้น้อยเกินไปอยู่ดังนั้นคำว่าความรักเนี่ยหรือความต้องการจากคนอื่นเนี่ยไม่มีคำว่าพอ วิธีการคำว่าพอดีที่สุดคืออะไรพอที่ตัวเอง จบที่ตัวเองด้วยการอะไรพอประมาณในการอยากได้ความรักของพ่อและแม่สร้างเหตุปัจจัยในคำที่รู้จักคำว่าพอในใจตัวเองสร้างความสุขโดยที่พ่อแม่ให้ความรักเราเท่าไหนเราเอาแค่นั้นเพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปถามหาว่าทำไมไม่เท่ากัน เรายังรัก คนแต่ละคนไม่เท่ากันเลยความสำคัญในการที่เราคบเพื่อนแต่ละคนเราไปถามตัวเองสิเรายังเลือกเพื่อนสนิทไม่สนิทเลยเอาอะไรมาเท่ากันนิ้วมือเราแต่ละนิ้วเนี่ยเท่ากันไหมก็ไม่เท่ากัน เท้าแต่ละข้างของเราเท่ากันไหมไม่เท่ากันผมแต่ละเส้นของเราเท่ากันไหมไม่เท่ากันในโลกนี้ไม่มีอะไรแม้แต่อย่างเดียวที่เท่ากันเลยมันจะมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยเสมอ ดังนั้นเราอย่าไปแสวงหาจากใครว่าต้องให้เรามากแต่เราจงแสวงหาใจเราว่าเราสามารถให้เขาได้มากขนาดไหนตัวนี้ดีที่สุดอย่าไปเรียกร้องจากใครให้เขาเอาให้เรา จงเรียกร้องจากเราเอาให้คนอื่นได้บ้าง อย่าให้แต่ให้คนอื่นเอาให้เราเราต้องรู้จักแบ่งปัน พระเจ้าจึงสอนว่าให้เราเริ่มต้นในการยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก่อนเมื่อประโยชน์นั้นเกิดขึ้นแก่ตนเองได้แล้วประโยชน์เนี่ยต่อไปจึงยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นได้เราอยากให้คนอื่นเนี่ยแบ่งปันความรักให้เราแล้วเราทุกวันนี้แบ่งปันความรักให้กับคนอื่นได้แล้วหรือยัง เราอย่าคิดว่าความรักคือการให้เงินอย่างเดียวการเอาใจใส่คำพูดคำจาในการพูดดีๆการรู้จักไต่ถามอะไรควรไม่ควรการรู้จักดูแลแวดล้อมรอบข้างการใส่ใจเพียงเล็กน้อยเราทำแล้วหรือยังบางทีตัวเราเองก็ยังไม่ได้ทำแต่เราเรียกร้องหาจากคนอื่นเสมอ อันนี้มันก็ไม่ยุติธรรมเราเรียกร้องหาความยุติธรรมแต่ตัวเราเองยังไม่ได้มีความยุติธรรมในใจเลยแม้แต่น้อยเราจะเรียกว่าเราจะไปแสวงหาจากใครได้ไม่ได้สุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดคือใครคนที่เรียกร้องนั่นแหละคือคนที่ทุกข์ที่สุดเพราะคนที่ถูกเรียกร้องจะไม่ทุกข์หรอกเพราะเขาจะให้ก็ได้หรือไม่ให้ก็ได้เขาไม่ทุกข์แต่ไอคนที่รอคอยความหวังในความรักอยู่ไอคนนั้นจะทุกข์เสมอมันทุกข์อะไรมันทุกข์เพราะมันผิดหวังเวลาไปร้องขอแล้วไม่ได้เมื่อไม่ได้เป็นมันมันไม่เป็นไปตามความพอใจของมันเองมันจึงทุกข์ร้อน เดือดเนื้อร้อนใจในชีวิตของมันนั่นแหละความทุกข์กำลังเข้าจู่โจมในชีวิตมันเพราะมันวางเฉยต่อความรักในความทุกข์แบบนี้ไม่ได้ ประมาณนี้เนาะ เจอคนตรรกะป่วยมีวิธีรับมือกับคนประเภทนี้ยังไง ตรรกะป่วยรับมายังไงก็ไม่ต้องรับช่างมันมันจะพูดอะไรปล่อยให้มันพูดไป เราจำไว้เราไม่จำเป็นต้องไปรับมือกับคำพูดไม่ดีของคนอื่นแต่สิ่งที่เราต้องรับมือรับมือกับอะไรรับมือกับใจของตัวเองที่เข้าไปยินดียินร้ายกับคำพูดเขา คำถามคือเราเอาใจไปยินดียินร้ายกับคำพูดคนอื่นทำไม ทำไมเราไม่ยินดียินร้ายกับความรู้สึกที่เรากำลังเป็นอยู่ เราฟังคำพูดแง่ลบตรรกะป่วยๆของคนอื่นแล้วใจเรารู้สึกยังไงถ้าใจเราเสียใจแสดงว่าเราเนี่ยกำลังสนใจตรรกะป่วยๆของเขาแสดงว่าใจเราป่วยไหมใจเราป่วยป่วยตามตรรกะเขามันก็ป่วยเราก็ป่วยตรรกะมันป่วยใจเราก็ป่วย ดังนั้นถ้าเราจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงวิธีการเดียวคืออะไรอย่าไปรับเอาตรรกะป่วยๆของมันมา ทำใจตัวเองให้เข้มแข็งไม่ต้องไปสนใจต่อตรรกะวิบัติของเขาให้เราทำหน้าที่ของเราต่อไปแต่เราต้องไม่มีตรรกะวิบัติแบบมันเราต้องไม่มีตรรกะป่วยๆแบบมันเราต้องไม่มีจิตใจป่วยๆแบบมัน ดังนั้นให้เรากลับมาแก้ไขตัวเองพัฒนาจิตใจตัวเองในการรับฟังแล้วทิ้งความคิดเหล่านั้นทิ้งความเห็นผิดเหล่านั้นทิ้งตรรกะป่วยๆเหล่านั้นไม่ต้องไปสนใจเขาสนใจแค่ใจเราว่าตอนเนี้ยเรากำลังรู้สึกอะไรถ้าเรารู้สึกป่วยตามเขารีบทิ้งความคิดนี้ให้เร็วเฮ้ยไม่เอาเราจะไม่ฟังเรื่องนี้เราจะไม่คิดตามเรื่องนี้เราจะไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นสำคัญในชีวิตเราเพราะสุดท้ายมันจะกลายเป็นว่าคนที่ทุกข์เราจะเป็นคนทุกข์เองทั้งๆที่ไอ้คนนั้นเป็นคนพูดเราดันเป็นคนทุกข์เองอีคนพูดควรจะต้องเป็นคนทุกข์แต่กลายตอนเนี้ยเพิ่มคนทุกข์ไปหนึ่งคนคือคนฟัง คนตรรกะป่วยมันมีความทุกข์นะเพราะมันจัดการระบบความคิดตัวเองแบบถูกต้องไม่ได้มันไม่ได้มีความสุขนะมันเลยเอาตรรกะเพี้ยนๆของตัวเองมาเผยแผ่คนอื่นเพื่อให้คนอื่นเนี่ยรับผลจากความทุกข์แบบเดียวกับมันแล้วเราก็อะไรปัญญาอ่อนตามด้วยการไปรับเอาตรรกะป่วยๆของมันมานั่งคิดตามมัน เนี่ยปัญหาของคนในสังคมเราคิดตามกับคำพูดที่ไม่มีเหตุผลมานั่งเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลกับคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามค่อนแขวะคนอื่นเขา คำถามคือเราจะไปนั่งสนใจในเรื่องเหล่านั้นทำไมมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะไม่ต้องไปสนใจว่าใครมันจะเป็นอะไรยังไงปล่อยมันเป็นไปใครจะพูดอะไรปล่อยให้มันพูดไปหน้าที่เราสนใจใจเราว่าใจเราขนาดเนี้ยเรากำลังมีปกติเป็นสุขอยู่ไหมถ้ามีปกติเป็นสุขอยู่รักษาความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานถ้าปกติตอนนี้เริ่มเป็นทุกข์แล้วรีบทิ้งความทุกข์นี้ให้เร็วแล้วสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในใจให้เร็วที่สุดที่จะทำได้รีบดับไฟในใจตัวเองอย่าให้มันเกิดความทุกข์ร้อนในใจรีบมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวให้เร็วว่าเราต้องประคับประคองรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกรู้อยู่กับการเคลื่อนไหวทางร่างกายรู้อยู่กับกองกุศลพิจารณาใคร่ครวญตามความเป็นจริงว่าไม่มีความคิดใดจะสามารถทำลายความคิดเราได้ความคิดเดียวที่เราจะรับไว้คือความเป็นจริงในปัจจุบันขณะตรงหน้านี้ว่าเราต้องรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันเราต้องละทิ้งอกุศลเจริญกุศลเราต้องละทิ้งความทุกข์เจริญความสุขแทนหน้าที่เราต้องเกาะอยู่บนความสุขตลอดเวลาอย่าไปเอาความทุกข์มาเกี่ยวข้อง
ศีลห้าเราต้องแบบปฏิบัติตลอดบางทีเราก็ไม่ได้ทำเป็นนิจศีลเนี่ย แล้วก็นรกน่ากลัวมาก พี่ก็กลัวบางทีก็ ใช้วาจาที่ไม่ดีกับยายอะไรอย่างเงี้ยเพราะต้องเป็นคนแก่ทีเราทำยังไงเรากลัวตกนรกอ่ะ ชั่วกับชั่วกันอะไรอย่างเงี้ย
เอากลัวแล้วทำไมไม่เลิกทำล่ะ
พยายามจะละอาจจะเหมือนมีแบบเขาเรียกว่าโทสะจริตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้ตัว
ก็แสดงว่ายังไม่กลัวจริง คนที่กลัวจริงจะหลีกออกจากสิ่งนั้นอย่างสิ้นเชิง อาจารย์ถาม เรากลัวเสือไหม ถ้านั่งใกล้ๆมันให้นั่งนั่งไหมแต่เสือไม่เชื่องนะ สมมุติอาจารย์ขังเสือไว้ในเนี้ยแล้วอาจารย์ให้เราเดินเข้าเราจะกล้าเข้าไหม อาจารย์จ้างแสนหนึ่งเข้าไหม
แสนนะคะ ก็ก็ดูว่ามันพอใช้หนี้ไหมอะค่ะไม่พอไม่ไป
อ่าไม่พอไม่ไปเรายอมตายเพื่อให้คนข้างหลังอยู่รอดถูกต้องป่ะ เราคิดอย่างนั้นถูกต้องไหม แต่คำถามคือเราตั้งอยู่บนความประมาทเราจะเอาอะไรมามั่นใจว่าเมื่อเราตายเขาจะให้เงินจำนวนนั้นแก่เรา สมมุติถ้าเราไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเมื่อเราตายจากการโดนเสือขย้ำในครั้งนี้เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้หรือไม่ได้อนิจจังไม่เที่ยงเรายังจะกล้าเข้าอยู่ไหม ไม่กล้าแล้วใช่ไหมทำยังไงก็ไม่เข้าถูกต้องป่ะเพราะไม่มั่นใจในสิ่งนั้นว่าได้หรือไม่ได้ชัวร์หรือไม่ชัวร์ คนแบบนี้คือคนที่มองเห็นโทษอย่างชัดเจนเขาจึงไม่กล้าเข้าไปร่วมกับสิ่งนั้นไม่เดินเข้าไปหาในสิ่งนั้นเพราะเขาเห็นโทษมาอย่างชัดเจนเขาจะปฏิเสธมันอย่างชัดเจนอาจารย์ให้เราเอามือกำถ่านแดงๆเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาถูกต้องป่ะเพราะอะไร
เรารู้แล้วมันร้อนไง
นั่นแหละเราเลยไม่กล้ากำถูกต้องป่ะไม่กล้าแม้แต่จะแตะด้วยซ้ำไม่กล้าแม้แต่จะทดลองด้วยซ้ำเพราะเรารู้โทษของมันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหม ถ้าเรากลัวนรกจริงเราต้องรู้ว่าโทษของมันเป็นอะไรถ้าเรารู้แล้วโทษของมันอันตรายน่ากลัวขนาดไหนเราย่อมไม่ทำโทษนั้นเพื่อให้เกิดในการเดินไปสู่นรก แสดงว่าเรายังไม่กลัวจริง
ไม่กลัวจริงที่ เราก็กลัวนั่นแหละจริงไม่จริงหนูไม่รู้แต่ตอนนี้เราคือแบบ เราไปทำหน้าที่หลานที่ดีละทุกสิ่งทุกอย่างเรามีสัมมาทิฏฐิคิดถูกทำถูกทุกอย่างแต่ว่าเราก็ติดอารมณ์กับการที่แบบ ความโกรธอะไรบางทีเรารู้แล้วรู้ช้าไปอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราทำไปแล้วเราก็เรารู้สึกผิดแล้วตอนนี้เรามันจะตกนรกอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็มานอนเนื่องในสันดาน มันทำซ้ำๆไงเรามาปีหนึ่งขอขมากันทีหนึ่งแล้วเราก็บอกว่าวิบากกรรมมันหมดไปมันไม่หมดมันอยู่ที่เดิมมันรอส่งผลกลับมาหาเราเสมอเพราะเราได้กระทำกรรมนั้นไปสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วที่เจตนาเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ดังนั้นผลตัวนั้นมันทำแล้วแต่การสำรวจระวังเป็นกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เพื่ออะไรดับอกุศลเก่าสติสัมปชัญญะตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเราสำรวจระวังจะไม่กลับไปทำอีกแล้วอันนี้กุศลเกิดแล้วเพราะเราละอกุศลได้แต่สักพักหนึ่งความโมโหเกิดขึ้นอีกเอาอีกแล้วพูดจาไม่ดีอีกแล้วโทสะกลับมาความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกลับมาการเบียดเบียนทิ่มแทงก็ได้วาจาหอกปากกลับมานรกมาอีกแล้ว คำถามระหว่างนรกกับสวรรค์ใครมามากกว่ากัน เราคาบเกี่ยวระหว่างตรงไหนมากกว่ากันน้ำหนักตัวไหนหนักกว่ากันมันไปทางนั้นไงคำถาม
คือตอนนี้ ต้องดูแลยายตลอดแล้วก็ ทุกสิ่งอย่างอาบน้ำดูแลเรื่องยาถึงเข้านอนยายต้องการพี่มากเกือบตลอดเวลามาที่นี่ก็แบบขอมาหาอาจารย์ก่อนก็เดี๋ยวต้องรีบกลับกลับไปอาบน้ำดูแลยายต่ออะไรเงี้ยค่ะทีนี้ก็พยายาม บอกกับตัวเองว่า เราทำดีมันน่าจะถัวเฉลี่ยกันไหมอะไรเงี้ยแล้ว
ไม่ คนละส่วน
คนละส่วน
อาจารย์ถามว่า เรากินยาพิษเข้าไปอ่ะ
ที่ตกนรกเลย
เออเรากินยาพิษเข้าไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวเรากรอกน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วกันมันจะได้เจือจางแต่สุดท้ายแล้วพิษนั้นเดี๋ยวมันถึงตายเราคิดว่ากินน้ำจะรอดไหม ไม่รอดมันต้องล้างท้องอย่างเดียวถูกต้องป่ะมันถึงจะรอดได้มันไม่มีอะไรเจือจางมันมีแต่รอส่งผล
งั้นถ้าเวลาเราโกรธถ้าเรารู้ตัวเราต้องทำยังไงเราจะไม่พูดอะไรออกมาเราจะต้องแบบเก็บอยู่ในใจใช่ไหมแล้วเราก็จะยังไงคะพุทโธ
สติ
สติ
ปัญหาคือเราไม่มีสติในขณะนั้นถูกต้องป่ะ
ค่ะ
เรารู้กระบวนการวิธีการทุกอย่างว่าต้องทำยังไง
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะไม่มีสติ ถูกต้องไหมในขณะนั้นน่ะมันหลงมันลืมไปหมดเลยมันมันโดนโทสะเข้าครอบงำด้วยอำนาจแห่งความเพลิน มันเพลินในการที่เราเนี่ยกำลังจะทิ่มแทงเขาด้วยวาจาห่อปากมันเพลินในการเกาะเกี่ยวอยู่กับความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย มันมันเพลินอยู่กับการดึงเอาสัญญาเก่าที่เคยมีประสบการณ์ตัวเนี้ย เอ้ยยายทำแบบนี้อีกแล้วทำแบบเดิมๆซ้ำๆอีกแล้วเนี่ยมันกลับมาหมดเลยในขณะที่เรากำลังเกิดโทสะมันกระชากเอาวิบากที่เราเคยปรุงแต่งวิบากที่เราเคยทำมาอนุสัยคือความเคยชินที่เราเคยทำมาก่อนหน้าเนี่ยมันดึงเอามาเป็นสัญญาเก่าแล้วมันยิ่งเพิ่มอกุศลมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเรียกว่าความเพลินที่เราจะเรียกว่านันทิ ความเพลินในกามพยาบาทและเบียดเบียนเรากำลังจะพยาบาทเบียดเบียนไอเหตุปัจจัยตรงหน้าคือยายเราเพราะอะไรเพราะเราขาดสติสัมปชัญญะวิธีการฝึกตัวเนี้ยมันรู้ให้เร็วถือว่าใช้ได้สมมติพูดออกไปแล้วรีบรู้ตัวเฮ้ยตายแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้วสำเร็จไปแล้วไม่เป็นไรสำรวจระวังกลับไปขอโทษเขาเดี๋ยวนี้ ขอโทษตอนนี้เลยยายเมื่อกี้หนูขอโทษไม่ไม่ได้ไม่ตั้งใจแหละมันจะบอกไม่ตั้งใจไม่ได้แต่มันขาดสติมันพลั้งเผลอลืมหลงครั้งหน้ายายเตือนหนูหน่อยนะถ้าหนูมีสติลืมหลงแบบนี้อีกตะคอกขึ้นเสียงแบบนี้อีกยายต้องพูดขึ้นมาเลยว่าสติคำเดียวเตือนหนูหน่อย ลองดูสิหนูจะเตลิดอยู่ไหมแล้วเราต้องฟังเขาด้วยนะถ้าเขาเตือนแล้วเราต้องอาศัยเขาเป็นผู้ชี้โทษแล้วเราทำเองคนเดียวไม่ได้แล้วต้องอาศัยผู้อื่นชี้แล้ว ดังนั้นบอกยายไว้เลยยายต่อไปนี้ถ้าหนูเริ่มขึ้นเสียงยายพูดคำเดียวเลยว่าสติ ปรากฏยายก็ลืม ยายก็ลืมหลวงพ่อกับหลานเนี่ยคือก็ลืมเหมือนกันลืมพูดคำว่าสติก็โดนหลานแวกใส่เหมือนเดิมสุดท้ายแต่เราบอกเขาไว้บอกเขาไว้แล้วทุกครั้งที่เราระลึกได้ต้องทำคืนต่อธรรมขอโทษเขาซะ ขอโทษแต่เราต้องฝึกตัวเองให้ได้นะอย่านอนเนื่องในสิ่งนี้วิธีการฝึกระหว่างวันต้องทิ้งอารมณ์ความคิดด้วยการคิดพุทโธทั้งวันอย่าให้หลุดจากพุทโธในขณะที่ทำงานตัวนี้อยู่คิดพุทโธถ้าคิดไม่ได้ให้พิจารณาปัญญาเกิดขึ้นมา เฮ้ยยายเขาน่าสงสารนะความโกรธมันเกิดแล้วมันคิดอะไรไม่ออกแล้วปรากฏพยายามดีดตัวฝ่ายกุศลขึ้นมา ยายน่าสงสารอ่ะหรือพิจารณาหลังจากนั้นก็ได้เราไปทำเขาทำไมเขาแก่ขนาดนี้ถ้าเขาทำได้ปกติเราจะไปโกรธเขาทำถ้าเขาทำได้ปกติเขาคงทำเองแล้วถ้าเขาเป็นแบบปกติเราคงไม่ต้องมานั่งทำแบบนู้นแบบนี้แต่เพราะเขาไม่ปกติเขาแก่แล้วเขามีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เขาต้องทำแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แต่เราซะอีกสิเป็นปกติทำไมถึงไม่เข้าใจเขาถ้าวันหนึ่งข้างหน้าเราเป็นแบบเขาล่ะเราจะ เราจะเป็นยังไงแล้วถ้ามีคนอื่นมาว่ากับเราแบบนี้ เราจะเสียใจไหมความรู้สึกเสียใจตอนนี้กำลังเกิดขึ้นกับยายเราหรือเปล่ายายเรากำลังเกิดความเศร้าหมองร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ในใจไหมแต่เราไม่เคยเข้าไปมีเมตตาเราไม่เคยไปแสดงความเห็นอกเห็นใจเราไม่เคยเข้าใจต่อยายที่กำลังจะร้องไห้น้ำตาไหลเป็นทุกข์ใจจากหลานเนี่ยกำลังตวาดแล้วยายก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะยายไม่สามารถจะเดินออกจากบ้านนี้ไปแล้วไปหามาเงินหางานทำมาหากินหรือหนีออกจากบ้านไม่ได้เพราะยายต้องพึ่งหลานก็เลยต้องทำใจกัดฟันสู้ยอมให้ด่ายอมให้หลานเนี่ยด่าทอต่อว่าหรือสาดสาดเสียเทเสียพูดจาทิ่มแทงด้วยวาจาหอกปากเราก็ต้องอดทนอดกลั้นต่อการยอมรับผลจากการกระทำถือว่าเป็นวิบากกรรมของฉันไปแล้วกัน ถ้าเราพิจารณาแบบนี้อยู่เป็นประจำตลอดเวลาเราจะมีความเมตตาสงสารต่อเขามากขึ้นพยายามพิจารณาแบบเนี้ยมองเห็นความทุกข์ในใจเขาพิจารณาเห็นว่าถ้าเราทำแบบนี้ไอ้โทษภัยเหล่านี้มันจะตกแก่คนที่เรารักมันจะตกแก่ผู้มีบุญคุณหรือคุณูปการต่อเราคือคนที่เป็นย่าเป็นยายดังนั้นเราต้องพิจารณาแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆพอเวลาอาการนี้มันดีดตัวขึ้นมาปุ๊บเวลาเราพิจารณาแบบนี้ไว้ก่อนล่วงหน้าบ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินโทสะดีดตัวขึ้นปุ๊บไอ้ตัวนี้มันจะดีดขึ้นมาเลยเฮ้ย ยายน่าสงสารนะความเมตตามันจะเกิดพอเราเกิดปุ๊บเราจะหยุดชะงักเลยเพราะอะไรเราฝึกพิจารณาเรื่องนี้มาอย่างดีแล้วดังนั้นเราต้องฝึกพิจารณาเรื่องนี้บ่อยๆซ้ำๆบวกกับฝึกสติสัมปชัญญะด้วยการทิ้งอารมณ์ไม่ต้องคิดอะไรคิดแต่คำว่าพุทโธเพราะเวลามันคิดอ่ะมันเราเราว่าย่ายายได้เนี่ยเพราะเราคิดอยู่ในหัวถ้าเราตัดความคิดได้มันจะไม่มีคำพูดที่เป็นวาจาทุภาษิตออกมาได้เลยเราจะไม่พูดวาจาที่เป็นโทษเป็นภัยเราจะสำรวมสัมมาวาจาได้เราจะไม่ทิ่มแทงด้วยวาจาหอกปากเราจะไม่พูดหยาบรู้ไหมว่าการพูดแม้ไม่มีคำว่ามึงกูกับยายแต่พูดขึ้นเสียงมีใจโทสะนั่นก็หยาบ มันไม่สำรวมวาจาในขณะที่อาจารย์พูดมึงพูดกูแต่ใจอาจารย์ไม่มีโทสะไม่มีอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไม่นับเป็นวาจาหยาบคายแต่แม้ละทำไมต้องทำแบบนี้เนี่ยหยาบเลยหยาบตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้ายเพราะมีเจตนาประทุษร้ายต่อเขา มันหยาบทุกๆคำที่พูดเลยเนี่ยเพราะนั้นเราต้องพิจารณาด้วยเจตนามีใจต่อการประทุษร้ายปรามาสว่าร้ายต่อบุคคลนั้นไหมเพราะนั้นเราก็ต้องฝึกตัวเองให้มากขึ้นฝึกภาวนารู้ลมหายใจเข้าออกมีสติสัมปชัญญะนั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆแล้วฝึกพิจารณาปัญญาพิจารณาว่าเขามีความทุกข์ยังไงแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัวเราโอปนยิโกน้อมกลับเข้ามาหาตัวเราด้วยว่าเขามีความทุกข์ยังไงถ้าเป็นเราเราจะมีความทุกข์ยังไงแล้วพิจารณาเนี่ยความไม่เที่ยงเห็นไหมพิจารณาความแก่ของเขาว่าเขาเนี่ยแก่และเป็นแบบนี้เขาต้องทนทุกข์จากวิบากกรรมด้วยการเจอเราเนี่ยเหมือนเจ้ากรรมนายเวรไปนั่งต่อด่าทอต่อว่าเขาเขาจะมีความทุกข์ขนาดไหนจากการที่เขาเกิดขึ้นมาเป็นคนแก่ในปัจจุบันแล้วเขาต้องร้องไห้น้ำตาไหลต้องทุกข์ใจเสียใจขนาดนี้เราเองก็เหมือนกันวันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะรับผลการกระทำแบบนี้เหมือนกันดังนั้นเราต้องพิจารณาอยู่ในปัจจุบันว่าไม่มีตัวตนของเรานะเราอย่ามีตัวตนเราต้องยกเลิกตัวตนเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่เพื่อเราทำกรรมใดไว้มันต้องรับผลดังนั้นถ้าไม่อยากรับผลแบบวิบากกรรมนี้เราต้องไม่สร้างกรรมแบบนี้ให้เกิดขึ้นกับตัวเราดังนั้นให้เราสงบสติสัมปชัญญะเลี้ยงดูเข้าไปด้วยความอดทนอดกลั้นการอดทนนี้แหละ เปรียบเหมือนการจาคะเพราะเราสละตัวเองในการดูแลเขาตั้งใจในการดูแลเขาไหนๆจะได้บุญกุศลแล้วก็เอาบุญกุศลให้เต็มอย่าเอาอกุศลหรือบาปเนี่ยมันเข้ามาแทรกในการขวางวิบากบุญของเรามันส่งผลทั้งบุญและบาปเราสร้างบาปหนักบาปมาส่งก่อนเราสร้างบุญหนักบุญมาส่งก่อนดังนั้นบุญจากความกตัญญูเป็นบุญใหญ่มากเพราะบุญจากความกตัญญูเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกเป็นหนึ่งในรัตนะห้าความกตัญญูเป็นบุคคลหายากดังนั้นไหนๆจะยากแล้วอย่าไปเอาไอ้ความยากแบบเดียวกันคือทำลายคนคนหนึ่งคือความอกตัญญูนี่ก็ยากเหมือนกัน มันยากหมายความว่ามันได้มันได้อกุศลเร็วอ่ะมันได้กุศลเร็วเหมือนกันเพราะว่าเราทำกับผู้มีคุณูปการของเรา ถ้าความกตัญญูเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกอานิสงส์แรงอกตัญญูก็แรงพอกันแรงไม่ต่างจากกตัญญูเลยแรงเสมอภาคกันเพราะเราทำกับผู้มีคุณูปการทำดีกับผู้มีคุณูปการย่อมได้ผลดีทำชั่วกับผู้มีคุณูปการย่อมได้ผลชั่วเสมอหน้ากันดังนั้นอันไหนหนักอันนั้นส่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวอกตัญญูหนักมันก็ส่งผลหนัก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณามองเห็นโทษเยอะๆแล้วก็มีความเมตตาต่อคนที่เป็นยายเราเยอะๆ จ้าสาธุ ทำอย่างไรถึงจะมีความสุขในที่ทำงานโดยไม่เป็นทุกข์คะยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างในองค์กรเรามันเป็นของมันอย่างนั้นเองยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าก็ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราจะไปพยายามให้มันเป็นไปอย่างอื่นไปเพื่ออะไร เรามีความทุกข์ในองค์กรเพราะเราต้องการเห็นคนนี้เป็นแบบนั้นคนนั้นเป็นแบบนี้องค์กรนี้เป็นแบบนี้องค์เจ้านายเป็นแบบนั้น เราอยากจะต้องการให้เขาเป็นไปตามความพอใจของเรา อาจารย์ถามว่าที่นี่มีอยู่เป็นร้อยคน นั่งฟังอาจารย์อยู่ตรงนี้ ถ้าเราทุกคนต้องการให้ ทุกๆคนแต่ละคนแต่ละคนเป็นความต้องการของตัวเองมันจะมีความต้องการกี่เรื่องเป็นร้อยเรื่องถูกต้องป่ะและคำถามแต่ละคนแต่ละคนก็ต้องการถ้าสมมุติอาจารย์เป็นหัวหน้าที่นี่แล้วพวกเราทุกคนมีความต้องการร้อยคน ความต้องการร้อยอย่างคนแรกก็อย่างหนึ่งคนสองก็อย่างหนึ่งคนสามก็อย่างหนึ่งคนสี่ก็อย่างหนึ่งคนห้าก็อย่างหนึ่งแล้วทุกคนต้องการอาจารย์เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ละอย่างร้อยอย่างที่ต้องเปลี่ยนอาจารย์เริ่มเปลี่ยนให้คนแรก พอเราเปลี่ยนให้คนแรกปุ๊บเอาล่ะอีกคนที่เหลือสองสามสี่ห้าพอใจไหมไม่พอใจเพราะอะไรเปลี่ยนไอ้คนแรกไอ้คนสองเอาทำไมเธอไม่เปลี่ยนตามฉันล่ะฉันไม่ได้เห็นด้วยไอ้คนแรกเลยทำไมไม่อ่ะสับไปเสร็จปุ๊บอาจารย์เปลี่ยนบ้างเอามาเปลี่ยนเป็นคนที่สองบ้างพอเวลามาเปลี่ยนเป็นคนที่สองอ่ะอีกคนแรกตอนแรกมึงเปลี่ยนเพื่อกูก็ดีอยู่แล้วมึงจะไปเปลี่ยนเพื่อคนอื่นทำไมวิธีการกูถูกต้องแล้วเห็นไหมมันอะไรพอเราจะเปลี่ยนคนที่สองอีกคนแรกไม่พอใจอีกคนทั้งหมดไม่พอใจแต่อีกคนที่สองพอใจไหมพอใจเพราะเปลี่ยนตามความเห็นมันแต่ใครไม่เปลี่ยนตามความเห็นมันไอ้คนนั้นไม่พอใจ ดังนั้นเราจะไปเปลี่ยนทุกคนให้เป็นไปตามความพอใจหรือความต้องการของเราไม่ได้ วิธีการดีที่สุดคือเราต้องเปลี่ยนตัวเองให้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อตามความพอใจใครไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อความต้องพอใจของตัวเองแต่เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะเป็นแบบนี้เปลี่ยนใจตัวเองให้เป็นแบบนี้ อนาคตข้างหน้าเป็นแบบนี้เปลี่ยนให้เป็นอนาคตแบบนั้น ในนั้นในเรื่องนั้นๆเขาเป็นอะไรยังไงเราใช้ชีวิตแบบเป็นของมันเช่นเอง รู้ไปตามเหตุตามปัจจัยแก้ไปตามเหตุตามปัจจัยเราไม่เห็นด้วยแต่มันต้องทำตามกฎระเบียบก็ทำไปตามกฎระเบียบไม่ต้องเข้าไปยินดียินร้ายเปลี่ยนตัวเองด้วยการอะไรยอมรับความจริง คนยอมรับความจริงได้ย่อมมีความสุขในปัจจุบันกับความจริงนั้น ใครยอมรับความจริงไม่ได้ย่อมมีความทุกข์ในปัจจุบันนั้นเพราะความจริงนั้น สุดท้ายแล้วจะรับได้หรือรับไม่ได้ความจริงนั้นจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นเหมือนเดิมนะก็ยังจะเป็นของมันเช่นนั้นไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงความจริงนี้ได้เพราะอะไรเพราะมันเป็นของมันเช่นนั้นเองใครจะเปลี่ยนความจริงในเรื่องเรื่องหนึ่งได้มันเปลี่ยนไม่ได้อะอาจจะถามว่ากระโถนสีนี้กระโถนสีอะไรสีแดงใครจะเปลี่ยนความจริงต่อกระโถนสีแดงนี้ได้ไม่ได้ยกเว้นอะไรเอากระโถนไปชุบสีใหม่ เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของเราแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้เราไม่มีปัญญาเอากระโถนนี้ไปชุบสีไม่มีใครยินยอมให้เราชุบสีทำยังไงยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเออมันก็สีแดงก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ก็แค่ยอมรับมันไปแล้วอยู่กับมันให้ได้มันก็ใช้ประโยชน์ใช้งานได้ทำไมต้องทำอะไรให้เป็นไปตามความพอใจของตัวเองเท่านั้น ถ้าใครต้องการทำแบบนี้ก็ทุกข์ต่อไปแต่ส่วนใครสามารถยอมรับตามความเป็นจริงได้ก็หมดภาระจากความทุกข์เหล่านั้นก็สามารถอยู่ในองค์กรนั้นๆได้อย่างมีความสุขเพราะอะไรเออช่างมันเถอะมันจะเป็นอะไรก็ปล่อยเป็นไปขอให้เราใช้ชีวิตไปตามปกติของเราก็พอไม่มาเบียดเบียนเดือดร้อนกับเราก็พอยอมรับไปตามความเป็นจริงแค่นั้นก็พอแล้วเอาแค่นี้ก็พอแล้วเราจะมีความสุขในการอยู่ในองค์กร